สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องกันและกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตามสัญญานะครับ ผมจะนำเหรียญของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ มาให้ทุกท่านรับชมนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นปลดหนี้มีทรัพย์นะครับ รุ่นนี้คือสร้างน้อยมากนะครับ จะอยู่กับไม่กี่คนหรอกครับ ประมาณหลักร้อยคนนะครับ ไม่ถึงหลักพันนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ อันนี้ยิ่งน้อยไปใหญ่นะครับ เท่าที่ทราบนี่คือไม่น่าจะเกิน 500 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่า เป็นยังไงนะ อันนี้รุ่นปลดหนี้มีทรัพย์ สวยงามเนาะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากกล่องมาให้ทุกท่านดูนะครับว่า สวยงามไหมนะครับ นี่นะครับ ข้างบนเป็นกล่องสักหลาดอย่างดีเลยนะครับ ออกจากวัดนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ อันนี้ด้านข้างนะครับ รอยปั๊มอะไรก็สวยงามนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นรูปพระธาตุวาโยนะครับ ข้างหลังก็เช่นเคยนะครับ เป็นคาถาของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ มหาปัญโญนะครับ มหาลาโภ ภวันตุเมนะครับ เป็นภาษาขอมโบราณนะครับ ส่วนโค้ดนะครับ เป็นโค้ดปอปานะครับ แบบนี้คือโค้ดปอปานะครับ ตอกหมายเลข 21 นะครับ ข้างล่างเขียนว่าวัดพระธาตุวาโยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ วิ่งโดน รอยมือนี่ไม่ใช่รอยมือผมนะครับ เพราะว่าเวลาผมจับ ผมจะจับขอบเหรียญนะครับ ทุกท่านที่มีเหรียญเนื้อนวะอย่างผมเนี่ย ก็คือจะมีรอยมือทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะยังอยู่ในซองหรือว่าถอดออกจากซองมาแล้วนะครับ นี่เนื้อหน้ากากนะครับ อันนี้ด้านหน้าหน้ากาก สวยนะครับ ใครมีไว้ในครอบครองนี่ผมว่าไม่แบ่งบูชาแบ่งเช่ากันง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างหายากนะครับ ไม่มีใครเอาออกมาโชว์ด้วยนะครับ ในกลุ่ม น้อยนะครับที่จะเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้ก็มีออกมาหลายรุ่นนะครับ เช่น เลื่อนยศเลื่อนฐานะ ปลดหนี้ปาฏิหาริย์ รุ่นเสาห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับ ก็มีทั้งพระผง เป็นสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จข้างหลังเป็น พระอาจารย์โตนะครับ ก็มีนะฮะ คือมีหลายรุ่นนะครับ ก็ลองไป เช่าหากันดูในกลุ่มนะครับ แล้วก็มีผ้ายันนะครับ ผ้ายันนี่จะมีทั้งหมด7สีเลยนะครับ ตามวันเกิด แต่ว่าที่เห็นเหลืออยู่ในกลุ่มเช่าบูชานี่จะเหลือน้อยเลยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก3สีได้มั้งที่เห็นนะครับ ก็มีสีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ แล้วก็ สีเขียวนี่น่าจะน้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็กลับมาในส่วนของ ส่องดูเหรียญกันต่อนะครับ ก็เป็นการส่องกล้องดูนะครับว่า มาส่องกล้องดูความสวยงามของเหรียญนะครับ ว่าเหรียญจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหน้าก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อนวะ ก็คือเหรียญทุกเหรียญจะมีห่วงนะครับ ทุกท่านเหรียญของหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย จะเจาะห่วงแบบนี้นะครับ จะมีห่วงแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ น้อยนะครับที่จะไม่มีเจาะหูเหรียญนะครับ ก็คือจะมีเจาะหูเหรียญแทบทุกเหรียญนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นส่องกล้องให้ดูนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ นี่นะครับ หน้ากากเงินสวยๆเลยนะครับ ตัดกับเนื้อนวะที่เป็นสีดำนะครับ ลงตัวมากนะครับ บอกเลย นี่นะครับ คือสวยจนไม่รู้จะสวยยังไงแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้มีไว้ในครอบครองก็รีบเช่าหานะครับ <laughs> เพราะว่านานไปเนี่ย ราคาเห็นเปิดมาอยู่ที่ประมาณ 5,500 นะครับ ล่าสุด 5,500 บาทนะครับสำหรับเหรียญ เนื้อสามกษัตริย์นะครับ ของหลวงพ่อปลดหนี้เนี่ย ที่เห็นผ่านตานะครับ ตอนนี้ก็ 5,500 แล้วนะครับ คาดว่าน่าจะ อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อัพขึ้นไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่า ความนิยมก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างรอยตัด นี่นะครับด้านข้างรอยตัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ต่อไปด้านหลังเหรียญนะครับ แน่นอนนะครับ ข้างหลังก็ด้านบนเจดีย์นะครับ จะเป็นคาถานะครับ เป็นคาถาบูชาหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ช่องแรกนะครับ จะเขียนว่ามหาปุญโญ ด้านบนนะครับ มหาลาโภนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้เขียนว่าภวันตุเม เป็นภาษาขอมนะครับ ตอกโค้ดปอปาครับ นี่นะครับ โค้ดปอปา ในคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วผมบอกว่าตัวนี้เป็นโค้ดยะ ไม่ใช่นะครับ พอดีผมดูผิดนะครับ ในเรท ในคลิปที่เป็นเรทอะ ผมบอกผิดไปนะครับ ความจริงแล้วมันคือปอปานะครับ ตัวนี้มันคือปอปา ส่วนตรงกลางนะครับ ชัดเจนก็คือเป็นพระธาตุวาโยนะจ๊ะ นี่เป็นโค้ดเลเซอร์เหมือนกันนะครับ เป็นโค้ดเลเซอร์สวยงามนะครับ หมายเลข 21 นะครับ ข้างล่างเขียนพระธาตุวาโยนะครับ อันนี้คือผิวเนื้อนะครับ เนื้อนวะนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเนื้อนวะนะครับ มีความสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมเนื้อนวะถึงได้มีความสำคัญนะครับ แล้วที่มาของเนื้อนวะเนี่ยมายังไงนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นี่นะครับ ในกล่องกำมะหยี่นะครับ สวยงามเลยนะ ผมดูแล้วว่าสวยงามมากนะฮะ ถูกใจเลยนะครับ รุ่นที่ถืออยู่คือรุ่นปลดหนี้มีทรัพย์นะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ส่วนนวโลหะนะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักแล้ว หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ว่าเนื้อนวโลหะคืออะไรนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ คือเนื้อที่มีส่วนผสมของโลหะทั้งหมด 9 ชนิดนะครับ ประกอบไปด้วยชิน 1 นะครับ จ้าน้ำเงิน 1 เหล็ก แล้วก็บริสุทธิ์นะครับ ปรอท สังกะสี ทองแดง เงินนะครับ แล้วก็ทองคำนะครับ ทั้งหมดจะมีส่วนประกอบ 9 ชนิดนะครับ ที่อยู่ในเวลาทำเหรียญหรือว่าสร้างพระกิ่งนวะขึ้นมานะครับ อันนี้คือส่วนผสมนะครับ ทุกท่าน นี่แหละนะครับ คือความสำคัญของพระนะครับ ที่เป็นเนื้อนวโลหะ ทำไมถึงเป็นเนื้อที่รองมาจากเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และก็ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ ปลดหนี้และมีทรัพย์นะครับ ปลดหนี้มีกำไรนะครับ เหมือนชื่อของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่องกันและกันนะครับ ว่าครั้งหน้านะครับ จะเป็นเหรียญอะไรนะครับ รุ่นอะไรของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวผมนำมาอัดคลิปให้ทุกท่านดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ